สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก่อนปีใหม่สองมื้อสามมื้อครับ ประมาณวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ ธันวาที่ผ่านมา ผมและทีมงานมีโอกาสได้กลับบ้านนอกครับ ก็เลยเว้ากันว่าอยากกินไก่อบเฟียง บัดนี้ผู้เฒ่าแถวนั้นเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เขาก็เอาเฟียงอัดก้อน มาลองเฮ็ดให้เบิ่งว่าซั้นเดะ มานี่สิสอนเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้บอกว่าเอาไก่นี่ไปปรุงเด้อ แล้วก็เอาปี๊บครอบ แล้วก็เอาเฟียงนี่ครับก้อนหนึ่งพอดี เผาไปเรื่อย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 ๆ บ่ได้เผาพร้อมกันเดะ ทยอยใส่ อบไปอบมาครับเกือบชั่วโมงพอดี ลองมาเปิดเบิ่งดู
เป็นได
เนี่ย นี่คือสิ่งที่ได้ครับ คันถามว่ามันงามบ่คือเขาเฮ็ดก็บ่ได้งามหรอกครับ แต่ว่านี่ก็คือเทื่อแรกที่เคยเฮ็ด แล้วสีออกมาก็เออก็เป็นตากินอยู่เดะ รสชาติก็ต้องบอกเลยว่ามันก็คือไก่นั่นแหละครับ แต่สิ่งที่สำคัญจากนั้นก็คือ มันคือการได้ทำร่วมกัน การได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เนี่ยควันหุยๆคือในคลิปเลยครับ รสชาติก็แซ่บครับว่าเป็นไก่เนาะ การเฮ็ดได้เฮ็ดนำกันอิหยังก็แซ่บเสมอล่ะ ครับฝากไว้แหน่เด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่ ปีใหม่แล้วก็อยากได้กำลังใจหลายๆ อย่าลืมครับ ลิ้นจี่ข้างหอ
พามพาม